ก็จะมีการ วัดอุณหภูมิการคัดกรองนะคะแล้วก็มีที่อุทัยธานีของเราเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็เป็นชุดที่ได้รับรางวัลชนะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจผ้าทอสวยๆ
สสขวัญใจของชาวจังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับ
การจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวจังหวัดอุทัยธานีปี 2563 ในปีนี้ จังหวัดอุทัยธานีและเทศบาลเมืองอุทัยธานีได้จัดให้มีการแสดงแสงเสียงและรับประทานอาหารสำหรับคาวหวาน
ผู้แสดงจะนำพระขันนะคะมอบให้กับท่านประธานค่ะ การเปิดการแสดงแสงเสียงสำหรับในค่ำคืนวันนี้ขอเราปรบมือดังๆนะคะ วันนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านรองผู้ราชการจังหวัดอุทัยธานีค่ะท่านธนิตวงศ์ปิยสถิตนะคะท่านรองผู้ราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านดร.อลงกตวรกีค่ะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นะคะมีการแสดงแสงเสียงก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
เมืองอุทัย
ไม่ได้มีฝนฟ้ามาเป็นอุปสรรคนะคะช่วงเช้าก็มีฝนลงมาโปรยปราย
งามนี้มีประวัติ เมืองอุทัย ประจักษ์ชัด
ซึ่งสมมุติเป็น
ล้วนกล่าว
สิริมหามายานาคา ที่พระพุทธเจ้าเทศโปรดพระพุทธมารดา
ขาน เมืองอุทัยตักบาตรเทโว
แล้วเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์พระสงฆ์เดินอุ้มบาตรลงมาตามบันได
เป็นตำนาน
ถึง 449 ขั้น เป็นภาพคล้ายที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมืองอุทัย
เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
สุขสำราญ
มองดูภาพกาสาวพัสของพระสงฆ์อันเหลืองอร่าม
ใต้ร่ม พระบา
จะทอดยาวจากมณฑปเขาสแกกรังี
รม
สู่บริเวณวัดสังกัดรัตนคีรีและดูงามราวกระแสธาราสีทองที่หลั่งจากสวรรค์สู่แดนมนุษย์พุทธศาสนิกชน
ณ ผืนปฐพีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งนี้ เป็นดินแดนที่มีเรื่องราวเล่าขานจนเป็นตำนาน จากตำนานสู่รอยจารึก จากบทบันทึกสู่การเป็นประวัติศาสตร์ เมืองที่งดงามวิจิตรนี้คือ จังหวัดอุทัยธานี ดินแดนที่มีความสำคัญมากมายนับแต่ครั้งอดีตกาล คือเมืองที่มีร่องรอยแห่งอารยธรรมที่รุ่งเรือง มีความอุดมสมบูรณ์ที่เด่นชัดมาตั้งแต่ครั้งก่อนกรุงสุโขทัย ทั้งในด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีต่างๆเพื่อร่วมความภาคภูมิใจอันทรงคุณค่านี้ จังหวัดอุทัยธานี จึงขอเชิญทุกท่านร่วมกัน
เตรียมผ้าถุงแดงค่ะ
ประสบผลแต่ความสุขทุกท่านเทอญ